สายสะพายเครื่องตัดหญ้าที่ดีที่สุด ทนทานใช้งานง่ายเหมาะกับ ผู้ใช้งานตัวจริงที่เป็นมืออาชีพ แต่มือสมัครเล่นก็ใช้ได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะพามาชมในส่วนของสายสะพายเครื่องตัดหญ้า Husqvarna Harness Balance XT2 ซึ่งเป็นสายสะพายพรีเมียมนะครับ เกรดคุณภาพมาตรฐานส่งออกยุโรปนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับของแบรนด์ Husqvarna นะครับ ซึ่งออกแบบมาตามสรีระหลักสรีระวิทยานะครับที่ช่วยให้ ซับแรงกระแทกต่างๆช่วยในการ balance นะครับตามชื่อเขาเลยนะครับก็คือ Harness Balance ช่วยในการ balance ระหว่างไหล่ระหว่างเอวระหว่างสันหลังนะครับระหว่างต้นคอนะครับทำให้การตัดหญ้าของลูกค้าเนี่ยที่ใช้งานหนักๆที่เครื่องหนักนะครับใช้งานกันทั้งวันเนี่ยเหมาะมากเลยนะครับก็คือจะลดอาการ ปวดหลังอาการปวดไหล่นะครับ ที่จะเกิดจากการตัดหญ้านะครับเดี๋ยวเรามาดู คร่าวๆนะครับ มีตัวรัดหน้าอกนะครับ ตัวรัดเอวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรัดเอวนะครับปลดเร็วนะครับกดง่ายมากนะครับ ส่วนตัววิธีการปรับตั้งนะครับนี่เราสามารถดึงนะครับดึงตัวเชือกนะครับขึ้นได้เลยนะครับในก้อน รองรับแรงกระแทกด้านข้างที่เราใช้ในการเป็นหูหิ้วของเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็นตัวปลดเร็วเหมือนกันนะครับ สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับสามารถดึงสูงต่ำได้นะครับนี่โดยการดึงตัวสีส้มนะครับแล้วก็ลูกค้านะครับที่เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับสายตัวนี้เขาออกแบบมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน สังเกตตัวชุดสีส้มตรงนี้นะครับตัวนี้ ถ้าเราปรับมาไว้บริเวณด้านบนนะครับบริเวณหน้าอกจะเหมาะกับลูกค้าที่เป็นผู้ชายนะครับแต่สำหรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะครับเราก็ปรับลงมาไว้ด้านล่างนะครับนี่นะครับแล้วเราก็เลื่อนสายนะครับมาคล้องนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะอยู่ใต้บริเวณราวนมนะครับแต่ของผมผู้ชายนะครับผมก็จะปรับไว้ด้านบนนะครับ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับสามารถปรับระยะความสูงได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าสูงมากแค่ไหนหรือตัวเตี้ยแค่ไหนนะครับก็คือนี่เวลาเราใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้กับเครื่องตัดหญ้า Husqvarna 553 RS ให้ดูนะครับ วิธีการใส่นะครับนี่นะครับเราแค่คล้องลงมาแล้วล็อกลงไปเลยนะครับแล้วเราก็ปรับให้เข้ากับสรีระของตัวเราเองนะครับ วิธีการถอดนะครับไม่ยากนะครับให้เรานำนิ้วโป้งนะครับมากดบริเวณด้านบนสีดำนะครับแล้วกดปึ๊บลงไปนะครับนี่เราจะดึงออกได้เลยนะครับเวลาใส่เวลาถอดนะครับนี่เร็วมากนะครับเป็นตัวปลดเร็วที่ทำง่ายมากนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับหรือลูกค้าที่เป็นมือตัดหญ้ามืออาชีพนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวลองไปดูในตะกร้าสินค้า